วันนี้แม่ได้จากเราไปแล้ว
พี่ ไว้ใจผมได้นะ ผมจะดูแลพี่เอง พี่ เปิดประตูดิ
ออกรถ
พี่ เอ้า พี่ หิวมากเลยอ่ะ มีอะไรให้กินเปล่า
ไม่มีอ่ะ ฉันกินหมดแล้ว ไม่ได้ทำเผื่อแก
นี่มันโปรเจกต์ผม พี่ให้คนอื่นทำได้ยังไงอ่ะทำไมพี่ไม่ถามผมก่อน พี่ทำแบบนี้หมายความว่าไง
ก็ไม่หมายความว่ายังไง ที่นี่เป็นบริษัทของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน
เออ ได้ งั้นผมไม่ทำแล้ว
ฝ่ายบุคคล หาคนมาแทนแน็กด้วย
เฮ้ยพี่ ผมขอเวลาอีก 2-3 วันนะครับ เดี๋ยวผมหาเงินมาคืนให้
เฮ้ยจัดการมัน กูให้เวลามึงแค่3 วัน หามาคืนกูด้วยเข้าใจไหม ไป
พี่ พี่ทำอะไรเนี่ย
ฉันจะขายบ้านหลังนี้
แล้วผมจะไปอยู่ที่ไหน
แกก็หาวิธีเอาเองดิ
ผมทำผิดอะไรอ่ะพี่ ทำไมพี่ถึงทำกับผมแบบนี้
แกไม่ได้ทำผิดอะไรหรอก แกแค่ผิด ที่เกิดมาบนโลกนี้ ผิดที่เกิดมาเป็นน้องชายฉัน ตั้งแต่เล็กจนโตอ่ะ แกอยากได้อะไร ฉันก็ต้องเสียสละให้ ทุกคนรักแก แม้กระทั่งโอกาสที่ฉันจะได้เรียนมหาลัยอ่ะ ฉันยังต้องเสียสละให้แกเลย แบบนี้มันหมายความว่ายังไง
คนเป็นพี่ ก็ต้องเสียสละให้น้องไม่ใช่เหรอพี่
ความรักที่ฉันเคยให้แก มันเป็นแค่การแสดง เสแสร้งต่อหน้าแม่ว่าฉันรักแกเท่านั้น ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว ฉันไม่จำเป็นที่จะต้องเสแสร้งหรือแสดงอะไรอีก
ได้ ถ้าพี่ต้องการแบบนั้น ผมจะออกไปเอง ขอโทษด้วยนะพี่ ที่ผมเกิดมาเป็นน้องพี่
มีใครอยู่ไหมคะ
ล้างรถเหรอครับ
อืม
ชบาลูก แม่รู้ว่าแกเป็นพี่สาว แกเสียสละมาไม่น้อย แกคงรู้สึกลำบากใจสินะ
คุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คุณควรแจ้งทางครอบครัวให้ทราบ ผมเกรงว่า
ฉันรู้แล้วค่ะ
เป็นเพราะแม่ที่ดูแลแกไม่ดี แกไม่ต้องไปโทษน้องชายนะ
ผู้จัดการคะ ทำไมถึงปลดตำแหน่งคุณแน็กออกเหรอคะ
ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว ก็อย่าทิ้งน้องนะ น้องก็มีแค่แกคนเดียว
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันครับ
ต้องขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับที่ไว้ใจผม ผมสัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน
ท่านคะ ทำไมถึงเลือกบริษัทของเขา ทั้งที่มีบริษัทที่ดีกว่าเขาตั้งมากมาย
เมื่อก่อนอ่ะพี่สาวเขาอะเคยช่วยผมไว้ แต่ตอนนี้พี่สาวเขาได้จากไปแล้ว ผมก็เลยอยากช่วยเขาเพื่อเป็นการตอบแทน
ไม่มีอ่ะ ฉันกินหมดแล้วไม่ได้ทำเผื่อแก ที่นี่เป็นบริษัทของฉัน ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน ความรักที่ฉันเคยให้แก มันเป็นแค่การแสดง เสแสร้งต่อหน้าแม่ว่าฉันรักแกเท่านั้นเอง ไอ้เจ้าน้องชาย ถ้าแกได้เห็นวิดีโอนี้ พี่คงไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว เมื่อครึ่งปีก่อน พี่เจอว่าพี่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ตอนนั้น แม่เพิ่งจากเราไป พี่ต้องเผชิญกับปัญหา และไม่รู้ว่าจะบอกกับแกยังไง พี่ขอโทษ ที่ฉันปิดบังแกมานาน มันจะเป็นครั้งแรก และครั้งสุดท้าย ที่พี่จะปิดบังแก แกไม่ต้องรู้สึกเศร้า ไม่ต้องรู้สึกเสียใจ เพราะพี่ ที่ผ่านมาทุกอย่างที่พี่ทำ พี่แค่อยากให้แกเติบโต และอยู่ได้ด้วยตัวแกเอง พี่จะไปอยู่กับแม่แล้ว จะเหลือแค่แกคนเดียว แกต้องสู้ต่อ ต้องมีชีวิตต่อ ดูแลตัวเองให้ดีนะ แน็ก แน็กต้องมีชีวิตต่อไป